กราบสวัสดีวัยรุ่นสร้างตัวทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็บอกเลยว่าอากาศร้อนๆนะครับของใครหลายๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามารีวิวเกมเพื่อให้พักผ่อนหย่อนใจจากอากาศร้อนๆในประเทศไทยตอนนี้นะครับ คือตรงๆเลยแล้วกันนะครับปาร์ตี้ร้อนแรงสุดเหวี่ยงหรือว่าชื่อเกม Rave Party Fever ตัวนี้นะครับ มันเป็นเกมที่เขาบอกเลยว่าฟังก์ชัน อันนี้เขาว่านะเขาว่ามานะผมเองก็ต้องเรียกก่อนเลยว่าเพิ่งมาลองเล่นครั้งแรกแล้วก็จะเล่นให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆวัยรุ่นสร้างตัวทุกท่านได้รับชมนะครับเอางี้รวบรวมสัญลักษณ์ที่ชนะรางวัลเพื่อเริ่มฟีเจอร์โบนัสอันนี้เขาแจกแจงรายละเอียดกันตั้งแต่หน้าปกคลิปเลย พร้อมตัวคูณแบบเพิ่มสูงขึ้น ชนะรางวัลด้วยฟีเจอร์หลากหลายแบบนะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมได้มากได้น้อยยังไงกับเกมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานเล่นให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ดูละกันนะครับ แต่ผมฟังผมเล่ามาอีกทีนึงนะครับ ว่าเกมตัวนี้น่าเล่นให้แบบว่าคะแนน 10 เต็ม 10 กันเลยนะครับ เอางี้ก่อนเลยที่จะไปเล่นนะครับ หรือว่ารีวิวให้เพื่อนๆพี่น้องๆชมนะ เอางี้ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมหน่อยนะจ๊ะวัยรุ่นเติมตลอดจอดไม่ได้อยู่แล้วอย่างเราอากาศร้อนๆอย่างนี้ยังใครหลายๆคนต้องหวดกับ gaming หรือว่าหาเกมเล่นมันๆเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ หน้าตาเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ โอ้โห เรียงตัวสัญลักษณ์กัน 5 ตัวขึ้นไปเพื่อชนะรางวัลเดี๋ยวผมขออนุญาตดูตารางการจ่ายเงินก่อนเลยนะครับ แจกแจงรายละเอียดกันอย่างครบถ้วนและนี่ครับการเปิดการใช้ฟีเจอร์มีฟีเจอร์ bet ฟีเจอร์การแปลงมวลฟีเจอร์ delay ฟีเจอร์โบนัสอะไรก็เต็มที่ไปหมดเลยนะงงไปหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต auto mode turbo ไปเลยดีกว่านะครับ10 ทีเพราะว่าเขามีเทคนิคที่ฟังกันมาอีกทีนะครับ ว่าเกมตัวนี้คลิกเองแล้วมันจะไม่ค่อยเข้า bonus win ผมก็ลองทำตามที่เขาว่ามาอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหดูครับฟังก์ชันของเกมนะครับ ทุกคนใครหลาย ๆ คนที่เป็นสายปาร์ตี้หรือสายตีบ้านพักพูลวิลล่านะบอกเลยต้องชอบแน่นอนเวอร์ชัน EDM แบบนี้นะครับแหมอากาศร้อนๆหรือว่าใจคนร้อนๆมาเล่นเกมตัวนี้ลองเล่นกันดูบอกเลยว่าใจเย็นแน่นอนนะครับ ทุกคนเอามาแล้วครับ ทุกคน 900 กว่าบาท ใครจะทุนน้อยทุนเบานะครับ ลองปรับใช้กันเล่นดูได้นะครับ เพราะว่ามันมีเริ่มต้นตั้งแต่ bet ที่ 1 บาทโอ้ตอนนี้เต็มคาราเบลเฉยเลยครับ หมุนไป 9 ทีแห้งขนาดนั้น มาทีสุดท้ายดูสิครับว่าจะเต็มหลอดสีชมพูหรือเปล่าครับ ไม่ไหวบอกหมอ ไม่พอบอกผมครับทุกคนเต็มไหมขออีกทีนึงเหอะเนี่ยนะครับทุกคนหลอดชมพูนะครับ เมื่อเต็มเดี๋ยวมันจะเปิดฟังก์ชันโบนัสนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเกมตัวนี้ฟังก์ชันโบนัสของมันจะเป็นอย่างไรครับ ทุกคนผมเองก็เล่นครั้งแรกนะครับ เป็นมือใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนแต่ว่าเพิ่งมาลองมือใหม่กับเกมตัวนี้มาแล้วครับ เกมโบนัสสุดเหวี่ยงของเราปาร์ตี้ดีเจสาวสวยเขาสแคสแกตปุ้งปุ้ง ไม่ต้องทำให้เรื่องมันยุ่งยากครับทุกคนครับเอามาก่อนเลยครับคูณ3ไปแล้วคือทุกครั้งที่เข้าโบนัส win นะครับทุกคนมันจะเพิ่มตัวคูณไปทีละ1นะครับก็คือคูณ3คูณ4คูณ5อะไรประมาณนี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่ครับตอนนี้ฟังก์ชันก็อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าฟังก์ชันของเกมตัวนี้มีฟีเจอร์หลากหลายรูปแบบมีฟีเจอร์สีเหลืองสีเขียวสีชมพูหรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับทุกคนแต่แบบนี้นะครับคูณ5เอามา600แหมเข้าโบนัส win แจกเขาเรียกว่าอะไรไงแจกโบนัส damage แล้วกันนะครับทุกคนบอกเลยว่าเต็มคาราเบลแน่นอนครับทุกคนหยุดมองหาแล้วจะมองเห็นครับใครสาย gaming ผมแนะนำนะครับทุกคนเกมอีกเกมหนึ่งนะครับที่วันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับแจกง่ายโบนัสแตกกระจุยกระจายหรือเปล่านะครับผมเองก็มาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะจ๊ะไปครับทุกคนครับตอนนี้ยาวกันไปเรื่อยๆกับฟังก์ชันฟีเจอร์โบนัสของเกมตัวนี้ตอนนี้ total win ปาเข้าไปครึ่งหมื่นแล้วครับเต็มจอนะครับทุกคนโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าฟลุกนะครับทุกคนครับอ๋อแต่ผมเกือบลืมไปนะครับทุกคนช่วงนี้อากาศแปรปรวนด้วยนะครับอย่าใจแปรปรวนกันนะจ๊ะก็เพราะว่ามีเกมตัวนี้มาแบ่งเบาเขาเรียกว่าพักผ่อนหย่อนใจนะครับทุกคนหวานเจี๊ยบแน่นอนครับนี่ฟังก์ชันตัว Y ครับเต็มเต็มจอเอามาอีก450 บาทบอกเลยว่าถ้าท่วมขนาดนี้ผมจะไปเที่ยวบ้านพักพูวิลล่าให้พอค่าได้บ้านพักพูวิลล่ากันซะหน่อยครับเพราะว่าเราบวกมากับเกมทุ่มทั่วมากับเกมสาย EDM ขนาดนี้แล้วนะจ๊ะไปครับทุกคนถ้าขี่ไปชอบมองขี่รอบมันก็ใช่นะครับทุกคนโอ้โหเงินรางวัล super mega มาแบบงงๆครับวัยรุ่นทุกท่านครับ 12,450 บาทสจ PG เขาจัดแต่เกมมันๆมาให้ขนาดนี้หวานเจี๊ยบดีวะแต่วันนี้ผมขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับได้มา 12,000 ก็ถือว่าเป็นพอได้ค่าบ้านพักพูวิลล่าที่จะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ละกันนะครับทุกคนแนะนำเลยอีกเกมอีกตัวหนึ่งใครที่อยากหวนมันกับเกมใหม่สาย PG แล้วก็ต้องลองหาเล่นกันดูแล้วนะครับทุกคนไงก็ฝากเอาไว้ในช่องฟิตด้วยนะจ๊ะ